สามารถซื้อสดได้ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ปี สองพันห้า ลูกค้าขาจัดไฟแนนซ์ได้แค่ ห้า ปี แต่ถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ขออนุญาตนะคะ อาจจะต้องดาวนิดนึงเนาะลูกค้าดาวประมาณขั้นต่ำเนาะอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ ประมาณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของกฤษดาที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ค่ะที่นุ้ยเอามาเปิดตัวและให้ลูกค้าดูก็คือตัว Mazda สาม นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะ ตัวนี้ปี สองพันห้า เป็นตัวสปอร์ตนะคะ แล้วก็เป็นตัวแฮชแบ็กด้วย ห้า ประตูนั่นเองเนาะ ราคาคันนี้ลูกค้าขาจากที่ใครเคยเห็นอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนาะ บอกเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้สามารถซื้อสดได้ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ปี สองพันห้า ลูกค้าขาจัดไฟแนนซ์ได้แค่ ห้า ปี แต่ถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ขออนุญาตนะคะ อาจจะต้องดาวนิดนึงเนาะลูกค้าดาวประมาณขั้นต่ำเนาะอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ ประมาณนะคะ ใครมีเงิน หรือว่าใครที่สามารถตัดสดได้ไม่อยากไปเป็นภาระในการผ่อน เอาเลยค่ะ มารับไปเลยนะคะ น้องสีขาวสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้เนาะ แล้วคันนี้นะคะยังใช้งานสองระบบนะลูกค้าประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้น เริ่มกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้ตัวนี้นะคะเป็นหน้าเก่าเนาะหน้าเดิมปี สองพันห้า นั่นเองค่ะลูกค้าโลโก้สวยงามยังอยู่ชัดเหมือนเดิม ไฟลูกค้าอาจจะเห็นว่าเหลืองเหลืองดำดำจริงๆไม่ใช่นะคะ ตัวนี้มันเป็นเหมือนกรอบที่ลูกค้าเอาไปแต่งให้มันเป็นเหมือนเอ่อไฟที่มันครอบสติกเกอร์ดำเท่านั้นเองนะลูกค้าสามารถขัดได้ไฟขัดได้ค่ะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเนาะไม่ได้ดำไม่ได้เขอะอย่างนี้แน่นอนสเกิร์ตทุกอย่างลูกค้าสวยคันนี้ถึงจะเป็นรถปีลึกถึงจะเป็นรถปีศูนย์ห้าแต่สภาพเขาลูกค้าไม่ได้สภาพน่าเกลียดเลยสำหรับปี สองพันห้า คุณได้สภาพอย่างนี้คุณหาที่ไหนก็ไม่ได้หรอกในส่วนของล้อแม็กนะคะตัวนี้เป็นคนที่เขาหาหาเยอะนะนิยมเยอะมากเลยนะคะล้อเขาก็จะมีค่อนข้างขนาดใหญ่นิดนึงลูกค้ายางเห็นรถปีศูนย์ห้าแล้วเราก็ไม่ได้ขายยางปีเก่าๆให้ลูกค้าแน่นอนถ้ายางคุณภาพไม่ดียางเสียยางเสื่อมยางแตกลายงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ตัวนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ เปลี่ยนยางใหม่เลยสี่เส้นเลยนะลูกค้าอ่ามาดูต่อค่ะไฟเลี้ยวด้านข้างจะอยู่ด้านแก้มนะคะแก้มด้านหน้าทั้งสองข้างซ้ายและขวามาพร้อมกับกันศาสตร์กันศาสตร์ก็มาแล้วนะคะติดตั้งแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วคันนี้ลูกค้าเอาไปนะใช้งานเลยนะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมมือจับของเขาก็จะเป็นมือจับสีขาวตาม ตามตัวรถเลยแล้วก็นี่นะหนูอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงขอบยางรีดกระจกนะต้องบอกว่าใหม่มากรถปีศูนย์ห้าอย่างน้อยๆนะคะต้องแบบ มีแตกมีกรอบใช่ไหมคะแต่อันนี้นะลูกค้านุ้ยบอกเลยนะว่า สภาพเนียบมากรถปีศูนย์ห้าคุณหาได้ขนาดนี้ถือว่า ถือว่าเก่งเลยแหละเนาะตัวนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์แล้วค่ะลูกค้า รถแฮชแบ็กใครว่าแต่งไม่ได้เนาะสไตล์ของเขานะคะทรงสปอร์ตอยู่แล้วทรงสไตล์สปอร์ตแล้วก็จะเป็นรถทรงห้าประตูแฮชแบ็กนั่นเองมันก็จะมีในส่วนของสปอยเลอร์เข้ามาด้วยสปอยเลอร์เนาะแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามเขาจะอยู่ใต้สปอยเลอร์นะคะอยู่ด้านในไฟท้าย Mazda สาม ไฟท้ายเขาสวยนะคะเหมือนเดิมเหมือนอย่างข้างหน้าเลยค่ะเขาอาจจะแอบหลบลมดำมานิดนึงลูกค้าแล้วสไตล์ของ Mazda สาม ด้านหลังเขา ตรงนี้ กันชนท้ายเขาเหมือนจะยื่นออกมานิดนึงนะจะยื่นออกมานิดนึงนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะพาดู ด้านท้ายนิดนึงห้องเก็บสัมภาระเขากว้างขวางค่ะลูกค้า กว้างมากๆจริงๆนะเพราะว่าตัวเนี้ย มีถาดรองท้ายด้วยถาดรองด้วยแสดงว่าลูกค้านะคะใช้งานแบบว่าดูแลดีจริงๆนี่ แล้วตัวนี้ค่ะที่นุ้ยบอกว่าประหยัดน้ำมันคือใช้งานสองระบบมาพร้อมกับถังโดนัท นั่นเองนะเบาะนะคะต้องบอกเลยว่าเบาะเนี่ยพับได้หกสิบ สี่สิบลูกค้าพับได้หกสิบ สี่สิบนะรถแฮชแบ็กก็จะมากับตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะสำหรับด้านในนะคะเขาแต่งเป็นยังไงบ้างลองมาดูกันบอกเลยนะว่าปีรถปี สองพันห้า ไมล์นะคะนุ้ยให้แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลตัวนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลตัวนี้มันเป็นตัวท็อปสุดของตัว สองจุดศูนย์ แล้วนะคะตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กคู่แล้วนะคะทั้งคนนั่งด้านซ้ายและคนนั่งด้านขวาเนาะแล้วก็มีอันนี้อาจจะแต่งมานิดนึงลูกค้าอาจจะมีเก วัด ความเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนิดๆหน่อยๆสำหรับคนที่แบบเล่นรถทรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่เอ่อลูกค้าเหมาะกับแบบวัยรุ่นที่เขาชอบเอาไปแต่งเอาไปเข้าคลับพวก Mazda สาม อยู่แล้วเนาะวิทยุทุกอย่างยังเหมือนเดิมเป็นตัวเดิมนะคะไม่ได้มีเปลี่ยนนะตัวเดิมแต่ว่าอันนี้อาจจะมีถลอกบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่าด้วยสภาพปีเกียร์นะคะเจ้าตัวนี้ก็ขนาด ขนาดตัวเก่าแล้วนะมันจะยังเป็นเกียร์เกรดไทยนะเป็นเกียร์ขั้นบันได นะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ และตัวนี้เป็นสปอร์ตลูกค้ามาพร้อมกับเบาะหนัง แล้วพวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction เดี๋ยวนุ้ยมานั่งด้านหลังให้ดูนะว่า เอด้านหลังมันกว้างไหมนะคะสำหรับตัว สองจุดศูนย์ ตัวนี้เนาะนี่ดูเบาะหลังนะ ยังใหม่เอี่ยมกริบเลย ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังเบาะเดิมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ